ไชยสถาน ชื่อเดิมเมืองชัยนาทสมัยอยุธยาตอนต้น ภาพ เขื่อนเจ้าพระยาทอดขวางแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาท มีสะพานเชื่อมพื้นที่สองฝั่งแม่น้ำ และประตูน้ำติดกับเขื่อนเพื่อให้เรือล่องผ่านเขื่อนไปมาได้ ภาพถ่ายเมื่อเขื่อนเปิดใช้งานพ.ศ. สองพันห้าร้อย ชัยนาทเป็นหนึ่งจังหวัดของไทยในภาคกลาง ที่มีประวัติศาสตร์มากมายไม่แพ้เมืองอื่นๆ มีการวิเคราะห์ทางการศึกษาประวัติศาสตร์ว่า ชัยนาทอาจมีชื่อเดิมก่อนหน้าคือ กรุงชัยสถาน หรือ ชัยสถาน ในสมัยอยุธยาตอนต้นต่อมาผู้คนเรียกขานว่า ชัยนาท ภาพ เขื่อนเจ้าพระยาทอดขวางแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาท มีสะพานเชื่อมพื้นที่สองฝั่งแม่น้ำ และประตูน้ำติดกับเขื่อนเพื่อให้เรือล่องผ่านเขื่อนไปมาได้ ภาพถ่ายเมื่อเขื่อนเปิดใช้งานพ.ศ. สองพันห้าร้อย หนังสือประวัติศาสตร์ชัยนาทที่จัดทำขึ้นโดยกองศิลปวัฒนธรรม ได้เสนอข้อสันนิษฐานไว้ในบทความ ไชยสถาน ชื่อเดิมเมืองชัยนาท ว่าชัยนาทอาจจะมีชื่อก่อนหน้าคือชัยสถาน ดังนี้ เนื่องจากข้อความในบรรทัดที่ ห้าถึงหก ของจารึกวัดสองคบหนึ่งได้กล่าวถึงขุนเพชรยอผู้เป็นเจ้าเมืองได้ประดิษฐานพระศรีรัตนธาตุแห่งกรุงชัยสถาน ดังนั้นผู้เขียนจึงขอเสนอว่าเมืองชัยนาทในสมัยอยุธยาตอนต้นมีชื่อว่าชัยสถาน ทั้งนี้เพราะ หนึ่ง จารึกแผ่นนี้ค้นพบในเจดีย์ที่วัดสองคบ บริเวณเมืองชัยนาทครั้งกรุงเก่า สอง จารึกวัดสองคบหนึ่งได้กล่าวถึงญาติขุนเพชรยอสารที่ร่วมอนุโมทนาบุญส่วนจารึกเถนศรีเทพคิริมานนท์หนึ่ง สองแม้จะกล่าวถึงเจ้าเมืองโดยที่ไม่ระบุนาม แต่ก็ปรากฏชื่อญาติของขุนเพชรยอสารในจารึกทั้งสองแผ่นอีกทั้งจารึกก็พบที่วัดสองคบด้วยเช่นกัน จึงเป็นการชี้ให้เห็นว่าอย่างน้อยขุนเพชรยอสารและครอบครัวของท่านน่าจะอยู่บริเวณเมืองแห่งนี้ ในหนังสือยังเล่าต่อว่าชื่อเมืองไชยสถานนี้น่าจะใช้สืบต่อกันมาจนถึงราวปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ จนถึงกลางแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ที่เชื่อว่าเป็นเช่นนี้เพราะในลิลิตยวนพ่ายกล่าวถึงตอนที่พระเจ้าติโลกราชยกทัพมายึดเมืองพิษณุโลก ยังคงเรียกเมืองพิษณุโลกว่าชัยนาท แต่ก่อนบริเวณพิษณุโลกเรียกว่าชัยนาทก่อนจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นพิษณุโลก ส่วนชัยนาทปัจจุบันคือบริเวณที่เรียกว่าชัยสถาน ภาพ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ริมแม่น้ำน่าน ช่วงกลางเมืองพิษณุโลก ภาพถ่ายสมัยรัชกาลที่ห้า ทำให้ทราบว่าชื่อเมืองไชยสถานยังไม่ถูกเปลี่ยน คาดว่าเมืองไชยสถานเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองชัยนาทในช่วงหลังพ.ศ.
สองพันแปด หรือรัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ อ้างอิงจากในลิลิตยวนพ่ายที่กล่าวถึงการก่อกำแพงเมืองพิษณุโลกหลังจากที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถลาผนวด และในพระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตยังระบุว่าพระองค์ลาผนวดพศ สองพันแปด แม้จะพอคาดการได้ว่าเมืองไชยสถานเปลี่ยนชื่อเมืองเป็นเมืองชัยนาทช่วงหลังพศ สองพันแปด แต่สิ่งที่ต้องหาคำตอบ ต่อไปคือเมืองไชยสถานนี้ เปลี่ยนชื่อมาเป็นชัยนาทในทันทีหรือไม่อย่างไร